สวัสดีครับ FC แฟนช่องของ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซียนขอนแก่นนะครับ วันที่ 18 นะครับ เดือน 10 พ.ศ. 2516 16 นะครับ พ.ศ. 2566 เซียนขอนแก่นจะมาวางแนวทางรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เดือน 11 พ.ศ. 2566 นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับที่ผ่านมานะครับ แนวทางรัฐบาลนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ปังๆ เฮงๆ นะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลของเซียนขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็จะมาวางแนวทางรัฐบาลให้เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะไปดูแนวทางไปวางแนวทางงวดประจำวันที่ 1 เดือน 11 พ.ศ. 2566 นะครับ เซียนขอนแก่นก็จะขอสรุปแนวทางรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 เดือน 10 พ.ศ. 2566 นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ดูไปพร้อมๆ กันนะครับ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC แฟนช่อง พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทาง ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็ฝากติดตามรับชมแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ วันนี้ เซียนขอนแก่นก็จะวางแนวทางให้นะครับ สรุปผลวันแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 เดือน 10 พ.ศ. 2566 นะครับ สูตรชนสูตรนะครับ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 10 พ.ศ. 2566 นะครับ สูตรชนสูตรนะครับเซียนขอนแก่นนะครับ สูตรชนสูตรรัฐบาลไทยนะครับเซียนขอนแก่นก็ฟันไปที่ 8 นะครับ วันนี้หลุดนะครับ งวดประจำวันที่ 16 หลุด 8 นะครับผมหลุดสูตรที่ 1 นะครับ สูตรชนสูตรสูตรที่ 1 เด่น 1 รอง 4 บวก 7 นะครับ ก็เด่น 1 รอง 4 บวก 7 ก็สำหรับสูตรที่ 1 นะครับ มาที่สำหรับรอง 4 ก็มา 4 มาบนนะครับ มาล่างนะครับสำหรับรอง 4 นะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ สูตรที่ 2 นะครับ สูตรที่ 2 8 กับ 0 นะครับ 8 กับ 0 หลุดนะครับหลุดนะครับงวดประจำวันที่16เดือน10รัฐบาลไทยนะครับหลุดสูตรที่2หลุดนะครับ ส่วนสูตรที่3นะครับ8กับ7นะครับสูตรที่3ฟันไปที่8ก็หลุด8นะครับหลุด7นะครับ ส่วน สูตรที่4นะครับดูไปพร้อมๆกันสูตรที่4นะครับก็4กับ5นะครับก็เข้าไปที่4นะครับ4บน แล้วก็4ล่างนะครับ4บนแล้วก็4ล่างนะครับ ส่วน สูตรที่5นะครับสูตรที่5ก็5 6 7นะครับ5 6 7นะครับก็เข้าไป ที่6บนนะครับเข้าไปที่6บนนะครับผม ฟันตัวเดียวนะครับ8กับ7ฟันตัวเดียวก็ ไม่มานะครับ8สรุปนะครับสรุปรัฐบาลงวดประจำวันที่16นะครับก็ สูตรที่1ก็มา4บน4ล่างนะครับสูตรที่4ก็มา4บน4ล่างส่วนสูตรที่5นะครับก็มา5 6 7ก็เข้าไปที่บน6นะครับ สรุปนะครับสูตรนี้จับคู่นะครับก็ บนนะครับ4 4 6นะครับ อันนี้บนบนนะครับบนล่างบนล่างเลยนะครับ แล้วก็ ส่วน ล่างนะครับก็4 4นะครับ บน4 4 6ล่าง4 4นะครับ ไปดูกันต่อนะครับไปดูกันต่อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ มาดูครับสูตรชนสูตรผ่านไป ก็มาดูนะครับ งวดประจำวันที่16เดือน10พ.ศ. 2566นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นรัฐบาลไทยนะครับเลขเด่นบนล่างนะครับชุดที่2นะครับชุดที่2เลขเด่นบนล่างชุดที่2เข้าชุดที่2นะครับ เด่นนะครับ8เลขที่มานะครับเลขที่มานะครับวันนี้804 765นะครับ804 765วงกลมไปที่8นะครับวงกลมไปที่0วงกลมไปที่6วงกลมไปที่5นะครับก็ จับคู่นะครับเซียนขอนแก่นก็ฟันไปที่8ใช่ไหมครับก็ไม่มาจับคู่8 7 8 6 8 5นะครับ แล้วก็ ส่วน0ก็ จับคู่ไปที่07 06 05นะครับ ส่วน 4 นะครับ ก็จับคู่ไปที่ 47 46 45 นะครับเซียนขอนแก่นฟันไปที่ 886 นะครับ วงกลม 86 85 นะครับ ก็หลุดนะครับ ก็ส่วน 0 ก็ถ้ามา 0 นะครับ ก็เป็น 07 05 06 07 05 06 นะครับ ก็ส่วนถ้า 4 มาก็ 47 46 45 ก็วันนี้ไม่ได้เข้าตัวที่เน้นนะครับ ก็เข้าไปที่ 46 บนนะครับ 46 บน ก็ถือว่าเข้านะครับ วันนี้แนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่ 16 นะครับ สรุปผลวันที่ 16 เดือน 10 ก็เข้าไปที่ 46 บนล่างนะครับ 46 นะครับ 3 ตัวก็คือ 4 4 6 นะครับเซียนขอนแก่นก็เข้า 46 ล่าง 44 นะครับ ก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับงวดประจำวันที่ 1 เดือน 11 พ.ศ. 2566 นะครับ พ.ศ. 2566สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นของสูตรชนสูตรนะครับ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 11 พ.ศ. 2566 เซียนขอนแก่นนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ ก็สูตรชนสูตรนะครับ 0นะครับ ฟัน0ตัวเดียวนะครับ ฟัน0ตัวเดียว แนวทางของเซียนขอนแก่นฟัน0ตัวเดียวนะครับ สูตรที่1นะครับ เด่น1รอง4นะครับ บวก7นะครับ เด่น1รอง4บวก7นะครับ เท่ากับเด่น1รอง4รอง7นะครับ7ก็สามารถที่จะมาได้นะครับ อยู่นอกกรอบนะครับ ก็สามารถที่จะมาได้ ส่วนสูตรที่2นะครับ ก็คือ2ก็คือ6กับ0นะครับ สูตรที่3ก็คือ6กับ5นะครับ6กับ5ส่วนสูตรที่4นะครับ2 3นะครับ2กับ3นะครับ สูตรที่4สูตรที่5 9 0 1นะครับ สูตรที่5 9 0 1นะครับ6 5 0ฟันตัวเดียวคือ0นะครับ6 5 0ฟันตัวเดียวคือ0นะครับผมสำหรับนี่ก็คือแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่1 เดือน 11 พ.ศ. 2566 นะครับ สูตรชนสูตรนะครับแคปหน้าจอนะครับแคปได้แคปเลยแคปได้แคปเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับ หรือว่าท่านที่ผ่านไปมานะครับ <coughs> อยากจะได้แนวทางกับเซียนขอนแก่นก็มานะครับ มาดูได้เลยมารับแนวทางได้เลยนะครับ นอกเหนือจากรัฐบาลไทยแล้วก็ยังมีแนวทางหุ้นนอยรวมนะครับให้ติดตามประจำทุกๆวันนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับหรือว่าชอบแนวทางของ หุ้นนอยรวมนะครับ หุ้นนอยรวม ลาวจูนนะครับก็มาติดตามรับชมแนวทางของเซียนขอนแก่นได้นะครับติดตามรับชมแนวทางของเซียนขอนแก่นได้นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมีรัฐบาลไทยเหมือนเดิมนะครับมาดูกันต่อนะครับ มาดูกันต่อสำหรับงวดประจำวันที่1เดือน11พ.ศ. 2566นะครับ นะครับ งวดประจำวันที่1เดือน11พ.ศ. 2566นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับหรือว่า BT Channel นะครับ รัฐบาลไทยเลขเด่นบนล่างนะครับ ชุดที่1นะครับชุดที่1ชุดที่1นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ ชุดที่1เด่นนะครับ6 0นะครับ เด่น6 0 5 9 2 1นะครับเด่น6 0 5 9 2 1นะครับ ตัว เจาะเน้นๆนะครับ ตัวเด่นที่สุดก็คือเป็น6ตัวเด่นที่สุดก็คือ0นะครับ 0 6หรือว่า6 0นะครับ6091นะครับ6091ก็ มาดูนะครับ จับคู่นะครับจับคู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจับคู่นะครับ6ถ้า6มานะครับก็คือ6 9 6 2 6 1นะครับ6 9 6 2 6 1ถ้า0มานะครับถ้า0มาก็0 9 0 2 0 1นะครับ <coughs> แล้วก็ ถ้า5มานะครับ5 9 5 2 5 1นะครับสำหรับ ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจหรือว่ายังไงก็ เข้ามาดูเข้ามาสอบถามได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC แฟนช่องหรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับก็ อย่าลืมนะครับสำหรับตัวเจาะเน้นๆนะครับตัวเจาะเน้นๆของเซียนขอนแก่นก็คือเจาะไปที่6 9 6 1แล้วก็ 09 แล้วก็ 01 นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ 0901 นะครับ ถ้า 5 มานะครับก็ 59 52 51 นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆเด็ดหวยดังๆจากทางช่องนะครับของ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่า คุณตาคุณยายนะครับ หรือว่าท่านที่อยู่ ท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะครับ ก็ เข้ามารับชมแนวทางมาดูแนวทางกับเซียนขอนแก่นได้นะครับสำหรับงวดประจำวันที่ 1 เดือน 11 พ.ศ. 2566 นะครับ รัฐบาลไทยเด่นวิ่งรูดนะครับ เด่นวิ่งรูด นะครับ 6 กับ 0 นะครับ 6 กับ 0 นะครับ เด่นวิ่งรูด 6 กับ 0 นะครับ ถ้าตัวจับคู่ก็จับคู่นะครับ ตาม ที่เซียนขอนแก่นวางไปนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆไว้ดังๆจากทางช่อง นะครับ ท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับ ที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็พิมพ์ภาษาไทยนะครับ พิมพ์ภาษาไทย BT นะครับบอยไม้ จะให้ดูชัดๆนะครับ BT นะครับบอยไม้ สระอีทอทหารสระอีแล้วก็จุดนะครับ แล้วก็ C ตัวใหญ่ H ตัวเล็ก A N N นะครับผม BT Channel N N E L นะครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอีแล้วก็ C ตัวใหญ่ H ตัวเล็ก A N N E L นะครับ BT Channel นะครับ ฝาก เป็นกำลังใจให้กับเซียนขอนแก่นด้วยนะครับ แคปได้แคปเลยนะครับแคปได้แคปเลยสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น นะครับ งวดประจำวันที่ นะครับ 1 เดือน 11 พ.ศ. 2566 นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ แนวทางก็คือแนวทางนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยสำหรับแนวทางวันที่ วันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยนะครับ อย่าลืมนะครับร่ำรวยร่ำรวยไป ด้วยกันนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้ แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ